สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนราษฎร์วิทยาตี่มิ้ง มานำเสนอโครงงานคุณธรรมในรายการแข่งขัน วันการศึกษาเอกชนภาคเหนือครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญรับฟังการนำเสนอโครงงานของพวกเราได้เลยค่ะ
กราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนราษฎร์วิทยาตี่มิ้ง อำเภอแม่สอด สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดตากค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง ธุรการห้องเรียนนักเรียนช่วยได้ค่ะ 您好，我叫严佳 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญญาเสียมพานิชค่ะ
您好，我叫เล่อหยาง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตมณีเครือคำวัง
您好，我叫彩玲 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนีรดานพรอันเลิศ
您好，我叫ต้นหง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมายุรี แซ่กือค่ะ
您好，我叫李碧珠 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวานีธิเมธาวัฒน์ ปัจจุบันปัญหาหลากหลายในสังคมทำให้นักเรียนรู้สึกท้อแท้ ไม่มีความมั่นใจในตนเอง และไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ส่งผลทำให้นักเรียนมองตัวเองว่าไร้ค่า มองไม่เห็นเป้าหมายในการใช้ชีวิต ครูจึงเชื่อว่าถ้าหากนักเรียนมองเห็นคุณค่าในตนเอง มองเห็นเป้าหมายในการใช้ชีวิต จะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ
การสร้าง self-esteem นั้นไม่ใช่เรื่องยากในห้องเรียน การมองเห็นคุณค่าในตนเองเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนให้เกิดขึ้นได้ โดยเริ่มต้นจากตนเอง หรือการสนับสนุนจากครูที่ปรึกษาและเพื่อนๆ ครูที่ปรึกษาและนักเรียนจึงร่วมกันกำหนดบทบาทงานธุรการห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โดยให้แต่ละคนเลือกหน้าที่ตามความสมัครใจของตนเอง โดยทั้งหมดที่กล่าวมา คือที่มาของโครงงาน ธุรการห้องเรียนนักเรียนช่วยได้ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมในงานที่ได้รับมอบหมาย สอง เพื่อให้นักเรียนมีวินัยและมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ ปัญหา หนึ่ง นักเรียนไม่เห็นคุณค่าในตนเอง สอง นักเรียนไม่มั่นใจที่จะทำงานส่งครูจนเกิดงานค้าง สาเหตุของปัญหา นักเรียนขาดความมั่นใจในการทำงานส่งครูจนทำให้เกิดงานค้าง และยังโดนตำหนิเรื่องส่งงานไม่ตรงเวลา
กลุ่มเป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนราษฎร์วิทยาตี่มิ้ง มีใจอาสาทำงานเพื่อส่วนรวมค่ะ วิธีการแก้ไขปัญหา หนึ่ง สำรวจนักเรียนที่ไม่ส่งงานเป็นประจำ และสอบถามถึงเหตุผลที่ไม่มาส่งงานครูประจำวิชา สอง ฝึกสร้างความมั่นใจให้กับตนเอง โดยเริ่มจากการกำหนดเนื้องานในห้องเรียน และรับสมัครจิตอาสาเพื่อรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ สาม ประกาศผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต่างๆ แม้เป็นเพียงหน้าที่เล็กน้อย สี่ ติดป้ายประกาศผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต่างๆ ไว้บริเวณหลังห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ
หลักธรรมที่นำมาใช้ สังคหวัตถุสี่ หมายถึง หลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อ เกื้อกูล หรือเป็นหลักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน มีอยู่สี่ประการ ได้แก่ หนึ่ง ทาน คือการให้ การเสียสละ ไม่เห็นแก่ได้อยู่ฝ่ายเดียว สอง ปริยวาจา คือ การพูดด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ อ่อนหวาน พูดด้วยความจริงใจ ไม่หยาบคายก้าวร้าว
สาม อัตถา คือการสงเคราะห์ทุกชนิด หรือการทำตัวเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่น สี่ สมานตา คือการเป็นผู้มีความสม่ำเสมอ หรือประพฤติตัวอย่างเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ต่างคนต่างมีหน้าที่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำเฉพาะหน้าที่นั้น เพราะถ้าผู้ใดทำเฉพาะหน้าที่ของตนเอง โดยไม่มองไม่แลผู้อื่น งานก็จะดำเนินไม่ได้ เหตุด้วยว่างานทุกงานจะต้องพาดพิงกันและเกี่ยวโยงกัน ฉะนั้นแต่ละคนจะต้องรู้ถึงงานของผู้อื่นและช่วยกันทำ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้า เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมพรรษา สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ความเชื่อมโยงสู่คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณธรรมในการทำงาน ควบคุมตัวเองให้พร้อม ตื่นตัวในการรับรู้ การใช้สติปัญญาและเหตุผลในการตัดสินใจ เพื่อที่จะปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม รอบคอบ และถูกต้อง จริยธรรมในการทำงาน วาจาให้อยู่ในระเบียบวินัย ที่โรงเรียนหรือสังคม หรือสถาบันที่ตั้งไว้ค่ะ
คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา ทั้งกาย วาจา และใจค่ะ มีวินัย ปฏิบัติตามแบบแผน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
วิธีวัดและประเมินผล วิธีการคือการสังเกต เครื่องมือคือแบบสังเกตพฤติกรรมรายบุคคล และเวลา สอง สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง ผู้รับผิดชอบโครงงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ที่ปรึกษาโครงงาน ครูทิติวร สุภเสน
พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำโครงการนี้ พวกเราขอขอบคุณครูที่ปรึกษาที่ช่วยให้โครงงานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณคณะกรรมการที่รับฟัง และให้โอกาสพวกเราได้นำเสนอโครงงานที่ดีเช่นนี้ สุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณจริงๆค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงเท่านี้ 谢谢大家。
谢谢大家，ขอบคุณค่ะ。